โอเคซีซั่นนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคนเย้ เอาละครับผมเอาละครับผมก็ congratulation กันไปครับผม มาครับผมทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าซีซั่นนี้จะเป็นตัวอะไร
Oh no!
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยตัวใหม่เหรอไม่เคยเห็นเจ้าแพนมันชื่อเจ้าแพนเดล่านะผมทุกคนว้าวโอ้โห เฮ้ยรูปร่างคล้ายๆเจ้าโกดเลยครับผมโอ้โหดูเท่ดูดุดันมากครับผมสำหรับตัวนี้ตอนนี้มันมีเรื่องไหนออกมาไหมการ์ตูนไดโนเสาร์หนังไดโนเสาร์อาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้ครับผมพวกนี้มันอาจจะไม่เก่งแต่มันเป็นตัว rare นะผมเป็นตัวแบบน่าเก็บมากครับผมทุกคนยังไงก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะผมแพนเทราโอ้โหโคตรเท่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ขอเปิดตัวแบบรีบๆหน่อยนะผมเพราะว่าตอนนี้แพ็คใกล้จะหมดเวลาแล้วนะผมเป็นแพ็คของ Clash of Titan นะผมทุกคน แต่วันนี้ผมก่อนอื่นต้องบอกข่าวกันเลย เขาแจกของรางวัลนะผมในลูกโลกนี้โอ้โหแจกโคตรดีครับผมใครไม่มี Legendary ระดับ3วันนี้เขาจัดให้มา2แพ็คเลยครับผมเป็นแพ็ค 10,000 นะฮะเป็น 10,000 DNA 1แพ็คนะผมพี่ได้เป็นเจ้านกว่ะนี่ไงตัวนี้ครับผมแล้วก็แพ็ค 35,000 เขาก็แจกให้ครับผมทุกคน ส่วนพี่ได้เป็นเจ้าปลาหมึกสายนะผมตัวท้ายเลยโอ้โหใครได้ตัวไหนลองมาคอมเมนต์กันได้ครับผมทุกคน Legend ระดับ3เข้าเกมปุ๊บได้เลยฮะวันนี้มาทุกคนเดี๋ยวเราไปตีแพ็ค Clash of Titans กัน ซึ่ง โอ้โหเหลือเวลาอีก16 นาทีเท่านั้นครับผมก็รอบนี้เป็นของนี่ TITANOBOA นะผมว้าวนี่เลยครับผม เอาวะว่าสัตว์โลกล้านปีบ้างครับผมทุกคนมามีทั้งหมด5แมตช์ด้วยกันจัดครับผม โอ้ตัวเบาๆ ได้ไป โอเคครับผมทุกคนก็มันจะมี5แพ็คด้วยกันนะผมแล้วก็ AI เนี่ยจะใช้ตัวแค่ระดับ Legend ระดับ3เท่านั้นครับผมตัวแบบบางเบาครับผมไม่ได้แบบเหมือนแพ็คเงินเขียวหรือ JW แบบนี้ โอ้ โห โอ้โหหยุดบนกันเลยโอ้โหเขาเอาว่ะกินพืชตบกินเนื้อทุกคนโอ้โหตบสวนกันเลยทีเดียวฮะทุกวันนี้ AI เรียกได้ว่าสุดจัดครับผม แล้วโอ้โหไม่ตบครับผมโอ้โหพอกันไม่ตบฮะ แล้วเขาก็ไปเรียกพวกเข้ามาแล้วไม่ตบอีกครับผมโอ้โห double ไม่ตบครับผม อะไรกันครับเนี่ยคือบวกครึ่งน้ำตัวนี้ โอเค โอเคไม่อยากตบก็แล้วแต่พวกเองเลย เอาไง โอ้โหดีนี้ทำมาตบโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาพี่แอโค แต่ยังไงตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนกลงมาครับผมพี่แฮโกจะแบกไหวไหมวะ2ตัวน่าจะไหวครับผม มาไม่มีปัญหาฮะ เจ้าแบ็คครับผมเจ้าแบ็คเบิร์ดเจ้าแบ็คเบิร์ดของเรา ตบไปปุ๊บไม่มีปัญหาแอร์โคลงมาเรากันไว้ก่อนได้นะเนี่ย มาไปนอนไปนอน เอาละครับผมแอร์โค เมื่อไหร่มันจะวนมาขายวะ 20,000 ดีไอ้ 20,000 JW เนี่ยจะได้ซื้อให้จบๆโอ้โห จุกเสียดแน่นจุกเสียดแน่นครับผมทุกคน แม่พี่แอร์โค มาจะไม่มีปัญหาเลยเนาะตอนท้ายเพราะว่ามันเป็นกินพืชครับผมแองกิโลเจน2นั่นก็ตบลงไปเลยครับผม ไปนอนซะเจ้าแอร์โคตัวปลอมเบิบเรียบร้อยครับผม เอาละฮะแองกิโลเจน2มา แองกิโลตบ2ครับผมโอ้ยสะบัดแบบล่วง เอาละครับผมพี่แอร์โค นี่ตัวนี้ตัวจริงเว้ย AI จำไว้ด้วยไปนอนปึ๊บปึ๊บ เบิบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ฮ่า ชิวๆครับผมนี่ <laughs> คือพี่เอาตัวแบบไม่ได้แบบอะไรมากครับผมมารอบสองครับผม เฮ้ยได้อยู่ครับผมแบบนี้ไปจัดครับผม จริงๆแล้วคือถ้าพี่เอาตัวแบบไอ้มันเลือกได้นะเราเอาตัวแบบโหดๆมาตีเลยก็ได้ครับผมแต่มันจะไม่สนุกไงใช่ไหมมันจะไม่ได้แบบใกล้เคียงหรือลุ้นอะไรเลยครับผมและต้องบอกว่าช่วงนี้ AI นี่รู้เยอะนะจะบอกให้ อ๋อไม่น่าจะมีปัญหาเลยมั้ง ปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่ครับผม มันเปลี่ยนมาก็เท่านั้นอะ โอ้โหไม่เปลี่ยนครับผมโอ้โห เดี๋ยว ไอการคำนวณใจไม่ได้ผลครับผมทุกคนเฮ้อมันเป็นยังไงเฮ้อคำนวณไว้ไม่ทำตามปึ๊บบับเรียบร้อยครับผม AI บอกไงรู้ได้ไงข้าจะเปลี่ยน <laughs> โอ้ดูถูกมันเกินไปครับผม AI ต้องตบส่วนท่าเท่านั้นเนี่ยผม AI ตัวจริงนะปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเอาอย่างนี้ก็สบายแล้วครับผมทุกคน โอ้โห เราตบได้สบายเลยครับผมตัวต่อตัวปึ๊บ บับโอ้โหเรียบร้อยครับผมเพียโคเก็บไปหนึ่ง มาเจ้านกปากใหญ่เจ้านกปากใหญ่น่าจะเก็บเพียโคอยู่แล้วครับผมหรือจะกันหรือโอ้โห ตบครับผม โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมมา เอาซะหน่อยลูกพ่อเจ้าหัวมนเจ้าหัวมน โอ้โหนี่มันตัวเลขตัวเลยครับผมทุกคนแบบนี้สบายมาก ยังชอบเลยครับผมเจอแพ็คแบบนี้โอ้โหเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามฮะ ก็ถือว่าเอ้ยโอ้โห AI มันห้าวครับผมช่วงนี้มารอบ3ครับผม น่าจะไหวมั้ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับผม เราเอาแบบตัวชนตัวไปเลยนะฮะคือไม่เอาตั้งแต่รอบแรกเพราะว่าเดี๋ยวตัวมันจะหมดก่อนไง เราเอาแบบนี้ครับผมรอบ3เป็นต้นไปฮะเราจะจัดแบบตัวชนตัวไปเลยธาตุชนธาตุไปเลยครับผม2ไม่น่าจะตาย เอาเฮ้ยโอ้โห เอาโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยว โอ้โหงงเลยครับผมเอาอย่างนี้แพ้ดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อินโดมินัสเล็กโอ้ยโอ้โหคำนวณ damage ผิดนะผม ตอนแรกเรา1,600 1,600เข้าใจว่ามัน3,200ไงโอ้โหแล้วมันบวกนิดบวกหน่อยบวกไปบวกมา3,900โอ้โห โอ้โหพี่อินโดมินัสเล็กโอ้โห เลือดมีอยู่3,800มันตกไป3,900คำนวณคนละเรื่องคนละทางกันเลยครับผม โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ทรงเหมือนจะแพ้ว่ะทรงเหมือนจะแพ้ว่ะโอ้โหแล้วดูนกเรากับนกมัน damage คนละเรื่องกันเลยแล้วมัน2ตัวด้วยนะ อายา อายาเหมือนจะแพ้ว่ารอบเนี้ย แต่อาจจะพลิกล็อกได้ครับผมถ้ามันเลือกตบสี่มาเฟืบ บับเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนตัวลงมาเดี๋ยวนะขอคำนวณจริงๆถ้ามันตบสี่เราจะรอดถ้ามันเก็บไว้ โอ้โห มันน่ะถ้ามันเอาไปชาร์จก็คือจบครับผมแต่พี่คิดว่าดูนะมันจะกันไหม ปกติมันชอบชาร์จไง โอ้ โห ตูไปดู AI ที่ไหนมาวะ มันเปลี่ยน step แล้วป่ะพี่โอ้โห มันเปลี่ยนมากันแล้วเหรอกันสี่ด้วยนะ โอ้โหหงายท้องตึง <laughs> โอเคก็แพ้ไปครับผม โอ้เดี๋ยวอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหรอบนี้ขอแก้ตัวแบบ โอ้โหอย่าพลาดเลย ขอไปกินเนื้อหมดเลยละกันครับผมทุกคนเพราะว่าชนธาตุก็ไม่เป็นไรหรอกมาจัดครับผม แต่เราคือเราไม่เอาชนะธาตุมันไปไงเราเอาชนธาตุก็ได้หรือแพ้ธาตุเอ้ยแบบตัวต่อตัวก็ได้ครับผมธาตุเดียวกันเนาะ อันนี้แบบชนธาตุจะไปเลยครับผมไม่มีแบบตัวชนะธาตุของ AI นะ โอ้โหเดี๋ยวรอบแรกตบไม่ใช่เหรอ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ AI เอาทุกคนรอบแรกมันตบนะพี่มัน รอบแรกคือพี่อินโดมินันเล็กไม่กันเอาไปชาร์จมันตบพอรอบนี้ตกกันมันไม่ตบโอ้โห โหร้อนร้อนไปถึงหัว หัวลงหลังแล้วตอนเนี้ย3โอ้โห พอกัน1ตี3แบบพอดี อ้าว เดี๋ยว ถึงเรามีแต้ม8บับไปก่อนเดี๋ยวนะทุกคน ทรงมันแพ้ได้วะมันแพ้ได้ปะวะอินโดมินันเล็กมัน damage ไม่เยอะด้วยเอ้ยไม่ใช่ เจ้าสกอร์เปียนเล็กมัน damage ยังไม่เยอะครับผมเพราะว่าเป็นร่างแรกไง เราควรจะเอาตัวที่ damage แค่2แต้มแค่2แต้มล้มเจ้านกตัวนี้ได้เว้ย แต่นี่เราต้องตีถึง3เลยมั้งเนี่ย เวิบ โอ้โหเรียบร้อยตัว โอ้โหแพ้2รอบเลยยังไงวะเนี่ยโอ้โหทรงเหมือนจะแพ้2รอบเลยนะเนี่ย อายาสกอร์เป็นเล็กลูกพ่อ ต้องช่วยโอ้โหเห็นไหมมันต้องตีถึง3ทีเลยเหรอวะโอ้โห3แต้ม เราต้องโอ้โหเนี่ยตรงมาแบบเดิมเลยแบบเมื่อกี้เลยบึ๊บปึ๊บ กระแทกไปทีกระแทกไปทีตรงแบบเมื่อกี้เลยครับผมถ้ามันกัน4หรือมันอาจจะเอาไปชาร์จ4ขึ้นมา แพ้ครับผม โอ้โห เดจาวู โอ้ยอ่านเกมไม่ถูกโอ้โหดีนะมันกัน4ถ้ามันเก็บ8นี่ก็คือหายครับผมแต่ถ้าเราตีไปก็ไม่เข้าไงเมื่อกี้เอ้าเก็บอีกแล้วครับผม มาแต่เรามีแต้ม7แล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวดู โอ้โหมันกัน4โอ้โหดีนะมีแต้ม7บับปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนขยมขึ้นไปพลาด เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม โอ้ยสกอร์เปียเล็ก thank you มากกูหน้าไอ้พ่อ <laughs> โอ้รอบที่4ครับผม เกินไปว่า AI เกินไปว่ะเพื่อน น่าจะได้มหาเทพกอโก้สั่งสอน สั่งสอนมันแล้วหน่อยดิลูก ฟึบไม่เป็นไรครับผมเราแพ้ธาตุตัวหนึ่งไม่เป็นไรฮะนอกนั้นชนธาตุไปโอ้โห คือแบบ AI คือมัน ตอนนี้มันเล่นสูตรกันอยู่เหรอ ทำไมก่อนหน้านั้นวันก่อนพี่ไปตีมันโอ้โหเดี๋ยว อย่าเพิ่งบ่นได้ไหมปามี่เอ้ยแต่ไม่น่าจะแพ้ครับผมรอบนี้ เพราะว่าตัวพอๆกันหมดนะ เฮ้ยแต่จริงก่อนหน้านั้นพี่เล่นไปมันชาร์จบ่อยมากเลยนะ AI อ่ะโอ้โหมากัน โอ้ยแล้วนี่บวกยับยับครับผม ได้ดิ บวกอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยเลือดเยอะใช่ไหมเราอ่ะ ไป นอนไปนอนนี่ตีมันต้องอย่างนี้เว้ย เอาละครับผมเพชรโตชูคัสมา สามอ่ะ โอเค3ครับผมโอ้ยเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมมาแล้วครับผมพี่ตุ๊กเข้หัวทุย ไม่ได้ลงสนามนานครับผมต้องบอกว่าทุกวันนี้แพ็คเงินเขียวว่า JW เอาพี่ตุ๊กเข้หัวทุยลงไม่ได้แล้วฮะ บับเรียบร้อยครับผม คือเหมือนลูกพี่หลายตัวมากเลยนะที่ตกกระป๋องเอาจริงๆอยากให้เขาอัปเดตตัวแบบ feel hybrid มาเยอะๆ <laughs> ตกกระป๋องหลายตัวเลย โอ้ยเรียบร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมมหาเทพโกโก้ มาแล้ว เอ็งจงลงมาจากฟ้า เอ็งจงลงมาจากฟ้าว้า วับวับวับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่4ครับผม เฮ้ยเหนื่อย <laughs> มารอบท้ายครับผม เอาจริงๆเอ้ย damage มาจัดครับผม สามทหารเสือผู้บุกเบิก ไอพี่โตร่างสามเนี่ยมาทีหลังครับผมแต่ว่าใช้ DNA ของพี่ไซลาโต ของหัวหน้าหน่วยตัวนี้ครับผม มันใช้ DNA เราก็ต้องเอาลงสนามด้วยครับผมเป็นสามทหารเสือ แต่ไม่น่าจะมีปัญหามั้ง ยังไงพี่โตเราก็ทำหน้าที่แทงไปก่อนครับผมพี่โตกลับมามอบตำแหน่งเดิมให้ฮะ <laughs> เอาไม่ตีด้วยครับผม คือจะใช้พี่โตไปเป็นพระเอกก็ไม่ได้ด้วยฮะด้วย damage อัน บางเฉียบครับผมไปเทียบกับ damage AI ดูดิ คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยสามว่าเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรพี่โตพี่แอร์โคพร้อมล้างแค้นให้ครับผมนี่มาแล้ว พี่ถึงกระปุกมาเลยนะครับผมถึงกับซื้อลีมาเลยฮะพี่เอโคเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นสามทหารเสือไง ไปนอนก่อนวับเรียบร้อยครับผม มา ไม่น่าจะมีปัญหาอุ้ย ชิวๆครับผมจริงๆรอบนี้ โอ้โหตบแบบยัดด้วยปึ๊บ โอ้ยโยกกันไปเลย จริงๆจะใช้พี่เอโคเก็บ2ตัวเลยก็ได้นะครับผมแต่ ไม่เป็นไรให้พี่โตลงมาบ้างครับผมเดี๋ยวจะลงไม่ครบตัวเนาะ จริงๆกัน3ไว้ก็ได้นะฮะแล้วค่อยตบ แต่ไม่เป็นไรครับผมนี่เราต้องเฉิดฉายทุกตัวเว้ย เอาละครับผม damage พวกนี้นี่คือแบบจริงจังเหลือเกินนะ <laughs> ฟึบโอเค โอ้โหไม่เป็นไร มาแล้วครับผมนี่พี่เซราโต มาแล้ว ต้องบอกเลยว่านี่เลยครับผมลูกพี่ที่ตกกระป๋องหลายตัวอยากให้พี่แอโคมี feel hybrid แบบนี้บ้างครับผมปึ๊บ ว้าย แง่มเรียบร้อยครับผม โอเคจบกันไปในรอบท้ายครับผม สวยงามมาก น่าจะหมดเวลาพอดีครับผมทุกคน เอาละครับผมอีเวนต์ Titanoboa complete ครับผมทุกคนว้าว ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหมาจัดครับผม 2,500 เน้นเน้น โอ้โหเงินเกี่ยว500แล้วก็มาแล้วครับผม Legendary Titanoboa ครับผม โอเค นี่โอ้โห JW ได้เยอะด้วยนะ ปลดล็อกมันดิอ้าว โอ้โหเอ้ย มีแบตหมดอีกปลดล็อกมันดีเรียบร้อยครับผมทุกคนวู้เย่ มาแล้วจริงๆพี่มีแล้วนะผมทุกคนนี่เลยฮะต้องบอกว่ามีร่าง2ครับผมแล้วก็มีร่าง1นะผมเราปลดล็อกแบบฟักไข่มาโดยรีมาเลยนะผมนี่เป็นไงร่าง2ครับผมที่พี่มี สีมันสวยมากเลยนะจริงๆอันนี้แค่ร่าง2เองนะผมสีอย่างสวยฮะทุกคน มาไปดูร่างแรกกันครับผม ร่างแรกนี่ครับผมร่างแรกเป็นอย่างนี้ฮะเลื้อยมาแล้วครับผมโดโดอีกแล้วโดโดตูโดนอีกแล้วโอ้โดโด ปึ๊บโอ้โห ปาบัดตาบัดใจครับผมโดโดตูโดนอีกแล้ว นี่ครับผมโอ้โหเป็นไงเป็นไง มันคืองูอนาคอนด้ายักษ์ใช่ไหมครับผม โอ้โหบอกเลยว่าสวยและสุดยอดมากครับผมทุกคนก็ตัวนี้มันมี feel hybrid ด้วยครับผมเป็นม่วงวิบวับนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม feel กับเจ้าดิลโล gen 2นะซึ่งพี่ยังไม่มีเนาะสำหรับดิลโล gen 2เดี๋ยวรอเก็บทัวร์นาเมนต์หรือแพ็คแล้วกันนะผมจะได้งูใหญ่โอ้โหเท่เหลือเกินครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมทุกคน ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม โอ้โหเป็นไง อ๋อเลื้อยโอ้ยอย่า โอ้ยอย่างเท่ครับผม